นี่เราจะมาทำอาหารแมวแบบง่ายๆ อกไก่ ไข่ เดี๋ยวจะเอาไปต้ม เอาแต่ไข่แดง แล้วก็มี กล่องไว้เก็บ น้องๆเหล่านี้นะคะ เอาไว้กินได้หลายๆวัน ต้มไข่จ้า ต้มไข่ ต้มไข่ แล้วก็ทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวไว้เรียบร้อยแล้ว ต้มสุกแล้วจ้า เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมา ต้มไก่กัน นะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาไก่ไปลวกเลย นี่จ้ะ ลวก โดยไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ ไก่ของเราก็ทำการสุกแล้ว นี่พักไว้ให้เย็นก่อนนะ แล้วเราก็จะมาฉีก ฉีกเสร็จแล้วเราก็จะมาผสมกับ ไข่แดงของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย แล้วก็ทำการฉีกไก่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลย เริ่มจากใส่ไก่ ใส่ไก่ลงไปหมดเลย โอ้เยอะมากเลยนะ ก็ตามด้วยไข่แดง ที่เราบดลงไปแล้วคลุกไปเลย แล้วก็จะผสมผสมลงไป เราก็จะเพิ่ม น้ำต้มไก่สักหน่อยนึงกด แล้วก็ใส่ น้ำต้มไก่ลงไปเพื่อไม่ให้มันแห้ง แขนเกือบหักมันก็คลุกลงไป อุ้ย ยังแห้งอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปอีก ก็คนอีก มันก็จะเหมือนเปียกเนาะ ไก่รู้สึกมันยังแห้งอยู่ก็ใส่น้ำ เวลาน้องกินมันจะได้ไม่ติดคอนะ คนไป แค่นี้เองเป็นอันเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดถ้วยชามให้น้องกินกัน
日々3人組で妹はどこにいんだよ。葵ちゃんもいないしよ。今は自衛隊の隊士もいないらしいんで、ずっとレントと遊んでくれてるんですよ。そのおかげで少しずつ喋れるようになってきて。ああ、そうなのか。意外だな。こっちのお団子も美味しいです。はいはい、わかったって。ただ、あの黄色い頭のやつがいたら、えらいことになる。
シロちゃんが、俺のために集まってくれたんだね。
ああ、本当に心配大変でした。
って何度も何度も思ったんだけど、みんなが俺が死んだらめちゃめちゃ悲しむだろうと思って。やっぱり俺がいないと寂しいでしょ。
うん。
ルイさん、どうしてらっしゃったんですか？お疲れ様でした。
葵ちゃん、葵ちゃんは俺がいなくて寂しかったでしょ。楽しかったよね。
寂しいとかそういうのは。
ของพี่เขาไม่ใช่ของเรา
伊之助なら、あれ
สรุปว่ากินนะจ๊ะ กินนะจ๊ะ กินจ้า อุ้ยอร่อยเลย ไปดูตัวพี่ ตัวพี่ก็กินนะจ๊ะ อร่อย สรุปว่าเมนูนี้ผ่านครับผม